เอาใจว่ะเนาะทีเดียวเลยเหรอ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เด็กมันเร็วอยู่ งานนี้กันนะ
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตช่างภาพสักหนึ่งภาพนะคะ ค่ะเดี๋ยวเข้า อ่าค่ะเดี๋ยวเข้าตรงด้านหน้าเสาธงเลยนะคะเราจะชักภาพสักหนึ่งภาพสองภาพนะคะ ค่ะจะได้เป็นการถ่ายเป็นที่ระทึกกันนะคะ เป็นที่ระลึกกันนะคะในโครงการนี้นะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะถ่ายรูปหมู่ร่วมกันนะคะ
ถ่ายค่ะ
ค่ะเดี๋ยวขอเจ้าหน้าที่อบจหน่อยนะคะถ่ายรูปนิดนึงนะคะ ค่ะมาเลยค่ะมาเลยค่ะสามารถเก็บได้ทุกภาพเลยนะคะกล้อง ดีมากเลยค่ะ ที่เรียกขอเจ้าหน้าที่อบจเลยค่ะ
ฝากถ่าย
ค่ะ เอาแบบ ด้านหน้าค่ะด้านหน้ายืนสี่สิบห้าองศาหันหน้าทางเดียวกันนะคะเอาชิดๆกันนิดนึงนะคะจะได้เก็บได้หลายภาพนะคะ ค่ะท่านรองสองรองนะคะอ่าถูกต้องค่ะผอค่ะผอเรียนเชิญค่ะผอนิวัฒน์ ค่ะโอ้ภาพสวยงามมากเลยนะคะสักครู่ค่ะสักครู่
นะคะยิ้มไว้เฉยๆค่ะยิ้มไว้เฉยๆ ยิ้มไว้เฉยๆ
แล้วยิ้มไม่เฉยยิ้มยังไง ยิ้มไม่เฉยยิ้มยัง
โอ้โหไอ้เต๋าดีเลย
พอยาวค่ะ
ยิ้มไม่เฉยยิ้มยังไงอันนี้ก็บังผม
เรียนเข้ามาพอดีเลยเออ
ก็หาอีหนู วิ่งไปเต็มเต็มเลย
ค่ะมองที่กล้องใหญ่กล้องนี้นะคะที่ผู้ชายค่อนข้างมีอายุนิดนึงนะคะ นะคะยิ้มค่ะพี่อาจารย์ขายิ้มนะคะอย่าถ่ายรูปแบบติดบัตรประชาชนนะคะยิ้มไม่หน่อยค่ะ ป๋าเอาอีกข้างหนึ่งเอาแบบหนึ่งสองสามเฮนะ เอานะคะเดี๋ยวนับหนึ่งสองสามแล้วเฮนะคะอ่ะพร้อมนะคะหนึ่งสองสามเฮ
เฮ้
ได้ไหมคะป๋า
เฮ้ยมันตีหนักเลย
นะคะขอบคุณมากค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูงานกันด้านในนะคะเดี๋ยวรออาจารย์